น้องบิวภูริพลลงแข่งในกีฬาเยาวชนชิงแชมป์โลกวันนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้เกอร์จะมาแจกแจงตารางรวมถึงครับจะมาชี้ช่องทางการถ่ายทอดสดแบบถูกลิขสิทธิ์เลยครับเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆว่าสามารถรับชมนะครับดูถ่ายทอดสดได้ทางช่องทางไหนนะครับอ้าวเราไปเริ่มกันที่ในเรื่องของตารางการแข่งขันเลยครับวันนี้น้องบิวภูริพลเนี่ยจะลงแข่งขันนะครับวิ่งนะครับก็ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็เดี๋ยวจะหาผู้ชนะนะครับอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 ในแต่ละฮีทเนี่ยเข้าไปนะครับก็รวมทั้งสิ้น 24 คนผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งรอบรองชนะเลิศนะครับจะแข่งขันกันตี 5ครับซึ่งถ้าเราดูตามนี้นะโอ๊กมองว่าน้องบิวน่าจะผ่านเข้ารอบไปแข่งขันในรอบตี 5เนี่ยโอ๊กว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับส่วนในเรื่องของช่องทางการรับชมเพื่อนๆอันนี้ครับเป็นเว็บไซต์นะครับของกีฬาโลกเขาเลยนะครับตามที่แอดแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์นี้สมัครสมาชิกนะครับฟรีแล้วก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับเพื่อนๆโอ๊กก็แปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ5 ทุ่มและตี 5นะครับก็เดี๋ยวมารอเชียร์น้องบิวกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด 24 ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด 80%โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต